สำหรับ RC903 โมเดลใหม่ในปีนี้นะครับผมก็จะเป็นรองเท้าตัวท็อปสุดจาก Shimano นะครับผมก็จะเป็นตัวรองเท้าที่จะมาตอบโจทย์นักปั่นที่ต้องการรองเท้าที่ performance ที่ดีที่สุด รองเท้าที่ดีที่สุด แล้วก็อีกทั้งยังเป็นรองเท้าที่ถูกใส่ใน peloton เป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็ตัวรองเท้าจะให้ความสบายมากยิ่งขึ้น น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมเมื่อเทียบกับตัว gen ก่อนนะครับส่วนในตัว RC903 เนี่ยก็จะแตกต่างจากตัว RC902 ตรงที่การออกแบบแล้วก็การดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมก็คืออย่างในตัว RC902 ใน gen ที่แล้วเนี่ยจะเป็นการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ตัวรองเท้าที่ข้างหน้าค่อนข้างเรียว และแคบทำให้อาจจะเกิดอาการบีบรัดข้างหน้าบริเวณหน้าเท้าของผู้ปั่นได้นะครับผมเลยทำให้นักปั่นบางท่านเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มไซส์รองเท้าขึ้นไปเพื่อไม่ให้รองเท้าบีบหลังจากที่ Shimano ได้รับ feedback มานะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าเขาได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนวัสดุทั้งหมดบริเวณข้างหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับผมทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยหรือห้องข้างในรองเท้านี่มีความกว้างมากยิ่งขึ้น ใส่สบายมากขึ้น แล้วก็มีการความยืดหยุ่นที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยจะใส่สบายมากกว่าในตัว RC 902 แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยยังมีน้ำหนักที่เบามากยิ่งขึ้น เพราะว่าจากการวาง pattern การเดินสายแบบใหม่ แล้วก็มีรูระบายอากาศที่จะระบายอากาศเท้าผู้ปั่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม 903 ยังใช้เทคนิคการเดินสายรัดแบบใหม่ทำให้กระชับมากยิ่งขึ้น และไม่กดทับบริเวณหลังเท้านะครับผม นี่จึงทำให้ตัวรองเท้า 903 เนี่ยใส่ได้สบายเหมือนกับตัว 901 และเรายังสามารถเลือกรองเท้าได้ตรงตามไซส์เลย โดยที่ไม่ต้องเพิ่มไซส์รองเท้าเหมือนในตัว 902 ในบางเคสนะครับ 903 นั้นใช้ตัว BOA แบบ Li2 นะครับผม ก็จะมีลักษณะเป็นแบบ low profile ปรับกระชับรัดได้แบบง่ายมากครับผม ตัว BOA เนี่ยก็จะแนบชิดไปกับตัวรองเท้าเลยทำให้ช่วยลด drag เมื่อรองเท้าปะทะกับลม เรื่องค่าความ stiffness นะครับผม ตัวรองเท้า Shimano ในตัว RC 903 เนี่ยจะเลือกใช้ค่าความ stiffness อยู่ที่ 12 ซึ่งเป็นค่าที่สูงที่สุดของ Shimano นะครับผมทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วก็นิ่งมากยิ่งขึ้นเวลาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับผมทำให้ตัวผู้ปั่นเนี่ยสามารถส่งพลังจากตัวผู้ปั่นไปที่ลูกบันไดผ่านตัวรองเท้าได้เต็มประสิทธิภาพอย่างยิ่งนะครับผมตัวบริเวณส้นเท้าเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ออกแบบใหม่ทำให้มีลักษณะที่ลู่ลมหรือทำให้ลมไหลผ่านได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมรองเท้า RC 903 จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 225 กรัมในไซส์ 42 นะครับผมและในตัวรองเท้า RC 903 เนี่ยจะมีไซส์สำหรับคุณผู้หญิงด้วยนะครับโดยจะมีสี standard ทั้งหมด 4 สีด้วยกันก็คือสีดำ ขาว แดง น้ำเงิน โดยจะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์ 36 จนถึงไซส์ 46 สำหรับนักปั่นบางท่านที่งบอาจจะไม่ถึงในตัว RC 903 นะครับผม ทางเราก็ยังจะมีตัว RC 702 นะครับผมที่ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับมาจากรุ่นพี่มาทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นออปชันที่คุ้มค่ามากที่สุดในการลงทุนนะครับผมหรือว่านักปั่นท่านใดอาจจะ budget น้อยลงไปอีกนิดนึง เราก็ยังมี RC 502 นะครับผมซึ่งจะมาตอบโจทย์นักปั่นในทุก range ราคาเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวกลางหรือว่าตัวท็อปนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมเลือกซื้อสินค้า Shimano หรือรองเท้า Shimano จากตัวแทนจำหน่ายที่ถูกแต่งตั้งโดยบริษัทHAH HONGนะครับผมเพื่อได้การรับบริการที่ดีที่สุดและเป็นการการันตีเลยว่าได้สินค้าของแท้แน่นอนยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามช่องHAH HONGไว้ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ